บ่ได้ไปหาปู่ศรีสุวรรณเนาะค่ะเนาะ FC ก็ให้ตามอยู่ค่ะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะปู่
ว่าจังไดน้อ
โอ้ยงวดที่แล้วได้สามตัวพุ่นบ่ปู่
<laughs> มันมาออกกันบัดสุดท้ายมันมาออกน้ำก้น
โอ้แม่นอยู่ค่ะ
ย่านดัง
605
<laughs>
งวดที่เฮาไปน่ะเนาะ
เนี่ยมันอันตัวที่ส่งไปให้ที่หลังอันตัวที่อันว่าอันมันมาออกอันออมสินน่ะเด้
อืม
บอกออมสินที่บอกเขาอยู่กลุ่มคำชะโนดไปเมื่อกับบอกเขาอยู่
โอ้ตัวใดค่ะปู่
บอกว่า มันออกมาแล้วบอก605ละ
ค่ะสามตัวเลย605
เขาจมว่าบ่ได้เอาไว้ว่าซั่น
<laughs> ค่ะ
<laughs> โอ้เลขออกน้ำก้น
อัน
ก็ไปจับงวดนี่ก็ย่านมันออกตัวเก่าอันตัวที่จับปิงปองอยู่อันคุ้มคำชะโนด
อืม
เพราะว่าไปจับได้825
825ตัวนี้บ่ปู่
แม่น
แต่ว่ามื้อที่เฮาไปถ่ายทำกันนั่น FC ก็สิได้กับข้าวรายวันเนาะ
ได้เลยนี่เขาแต่
กับข้าวรายวันก็แม่นมื้อนั้น
นี่หลายๆคนอยู่
ค่ะ
ได้ก็ได้บ่หลายดอกครับได้พอผู้ละพอได้ใส่ละ
ค่ะปู่บ่ฝันบ่ค่ะ
ยังเด้เพราะว่าท่านได้ไปคำชะโนดท่านได้ไปวัดป่าคำชนอยู่
อืมปู่สิไปมื้อใดคะนี่
ยังท่านได้มีมือเพราะว่าเดี๋ยวรอจักหน่อยก่อน
โอ้ปู่ทักบอกนี่เด้อค่ะเด้อ
เพราะว่าต้องรอลูกศิษย์ลูกหาไปก่อน
ค่ะ
ว่าไปวัดป่าคำชนแล้วสู้ไปปีกมือลูกหลานนั่นล่ะเลขขึ้นมือเขา
โอ้ขึ้นมือเลยบ่ค่ะ
เลขมันโพ่งอะนะที่05
ป๊าด05งวดที่แล้วเนี่ย
แม่นก็เลยมาคุ้มคำชะโนดแล้วก็เลยโอ้ลอตเตอรี่หั่นล่ะ
ถือกันหลายบ่ค่ะ
คือหลายอยู่แต่ว่าลูกพี่ลูกเขาขึ้นเงิน
โอ้จนอั้นได้บ่ค่ะ
ก็บ่คักปานใด
เจ้ามือบ่กล้ารับเลย
<laughs>
<laughs>
ถือว่าบ่ได้เพราะว่าเขาขึ้นเงิน
ค่ะ
ส่วนน้ำตาเทียนเหมือนส่งไปเบิ่งมันไป ตัวเลขต่างตัวนั้นไปออกมันเป็น19กับ16กันตัวเดียวกันนะ
โอ้19กับ16ถือทั้งสามตัวสองตัวตัวนี้ปู่
แม่น แม่นแม่นลูกศิษย์ลูกหาทั้งสองตัวทั้งสามตัวนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ งวดนี้บ่ทันได้เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ปู่
บ่ใกล้จะฮอดมื้อจังจะเฮ็ดเพราะว่ามันหลายอย่าง
ค่ะ
มันเทิงอันเพื่อนบ้านเทิงอีหยังจังซี่นะ
โอ้ FC โทรไปขอบ่จ้า
งวดบางอย่างนี่ก็ ให้เลขวิ่งไปก็6กับ9ตัวเดียวเขาก็บ่เอาเขาก็เอาแค่3 6
อืมเลขวิ่งบ่จ้า
เลขอันเพื่อนบ้าน
โอ้ เพื่อนบ้านนี่คือปู่ศรีสุวรรณเฮานี่มีให้ทุกมื้อ
มีให้ซุมื้ออยู่แต่ว่า ก็ เขาเหมือนกันล่ะ
ค่ะ มื้อนั้นก็ไปถ่ายทำน่ะก็แม่นแม่นปู่ให้ตัวเดียวเลย
ก็ให้มาเรื่อยๆอยู่อันที่หลังจากที่
จ้า ก็มีผู้ไปเฮ็ดขันน้ำมนต์นำปู่เรื่อยบ่ค่ะ
ไปมาเรื่อยอยู่แต่ว่า
อืม
ตามที่เขาเฮ็ดมือนั่น ที่ขันน้ำมนต์65นั่นเขาอ้ำอีกว่าเหมือนกัน
อืม605
บ่ได้จักบาทบ่ได้จักบาท
อืม
แต่มือรับให้
จะมือบ่รับเลย
แต่มือบ่รับให้เลยแต่บ่ได้จักบาทโทรมาจมอยู่ว่า
ป๊าด เลขปู่นี่อั้นเลย
นั่น
<laughs> งวดนี้ปู่อั่น มีเลขมักพิเศษบ่ค่ะ
ก็ย่านมันนั่น ออก ย้อนหลังอะนะก็เลขที่ไปจับปิงปองอยู่อันกลุ่มคำชะโนดนั่นล่ะ 825
จ้า 825ปู่สิไปทุกงวดเลยบ่ค่ะแถวคำชะโนดนี่
นี่ ไปสู้งวดก้อนเลขออก
โอ้ คือเลขปู่คันปล่อยมาคือ ส่วนมากแล้วจะอั้นเนาะปู่เนาะ
อันเพราะว่า เป็นเลขดังแต่ว่าคันปล่อยต่องวดมันก็ ไปถือเลขดังคือเขา
ค่ะ
เลยบ่ได้ทันได้เฮ็ดหยัง
อืม เป็นจั่งใดปู่ได้สร้างอาสมใหม่ไปค่ะ
ยังได้กำลังหามือลงเสาเอกอยู่นี่จักมือใด
โอ้กำลังสร้างบ่ค่ะหม้องเก่าก็รั่วเบิดเนาะปู่เนาะ
หมู่เก่ากะหัว
ค่ะ
กำลังสร้างกำลังหามือสิลงเสาเอกอยู่
ค่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆหั่นละ
โอ้ยโชคลูกโชคหลานเด้อปู่เด้อ
ฝากมองมันไว้ก็ยังคันได้ฟันก็คือว่าเลขจับปิงปองงวดก่อนนั่นล่ะเพราะว่า825
ค่ะ ค่ะ เห็นปู่ส่งมาอยู่ อัน60อีห้าอีหยังนั่นน่ะงวดนี้จังเน้นเอาใกล้ๆมื้อประมาณวันที่เท่าใดปู่
ต่อไป ฮะ
ประมาณวันที่เท่าใดค่ะ
บอกบ่ทันได้ว่ามือใด
อืม ค่ะ ส่วนมากไปนี่ไปเฮ็ดพิธีเอาบ่ค่ะ
ไปหาปู่แล้วไปขอน้ำปู่
อ๋อเพิ่นจะมาเทียมนี่บ่ค่ะหรือว่าจั่งใด
ไปวัดป่าคำซุนไปขออยู่วัดป่าคำซุน
ค่ะ เป็นทรงเอาบ่ปู่หรือว่าเราไปเฮ็ดขันน้ำมนต์
เข้าไปกราบไปไหว้เพิ่นสิ้นละเพิ่นหนึ่งอุ้มชิงเพิ่นหนึ่งนั่นเอง
โอ้เพิ่นซูนคิง
บอกเองดอก
โอ้เสียบอันคล้ายๆว่าเพิ่นมาผ่านซี้บ่ค่ะ
แม่น
ออกจากปากบอกออกปากเลยแม่นบ่ปู่
บอกหรือว่าเกิดเหตุการณ์หรือว่าบางทีมันก็ขึ้นน้ำมือนี่นะ
อืม
ที่ตุกหาไปนำกับน้องย่านี่ก็ไฟรวบมือถูกเหมือนถูกเรียนถูกถือ
อืม
แบบออกเลขพระขึ้นมือ05
โอ้แม่นเลยเนาะปู่เนาะ
เลขขึ้นมือ05ก็เลยอันเลยทางแว่คำชะโนดประมาณ 6-7 กิโลเนี่ยแหละก็โค้งรถกลับขึ้นเขาคำชะโนดอีก
อืม
ไปจับเอาลอตเตอรี่ยื่น5 ใบ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาจับเอา5 ใบ
05 นี่
ได้ คืออันเลข3 ตัว
โอ้
0065นะแต่ว่ามันบ่ได้6 ตัว
จ้ะ
มันได้มันก็เลยได้ซ้ำบ่ได้
ค่ะงวดนี้ก็รออีกเนาะค่ะปู่เนาะ
อ๋อนี่รอแต่ว่าฝากเลขจับปิงปองไว้หั่นละ
ค่ะ จ้า
825ตาเป๋า
จ้า ขอบคุณปู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวติดตามปู่ใหม่ปู่ก็อยู่ไกลเติบเนาะค่ะเนาะ
ครับ ไปเปิดอยู่
ค่ะถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปล่ะค่ะปู่
ยามมายามก็ได้ยามมีโอกาส
<laughs> ค่ะแล้วจั่งใดสิทักหาเด้อปู่เด้อ
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาธุ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางปู่ศรีสุวรรณค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นแนวทางตอนนั้น ปู่กะส่วนมากกับแม่นเนาะค่ะเนาะ เป็นร่างปู่พญานาคค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้โชคได้หมานกันทุกงวดนะคะ FC กับพิจารณาเบิ่งกามาย้ำอีกโค้งสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ จบคลิปไว้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ